สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาอัพคลิปกันต่อจะมากันต่อมากันต่อ อ่ามาอัพคลิป สถานการณ์รักของคุณในเดือนพฤษภาหนึ่งถึงสิบหกพฤษภามากันที่ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่ไม่เหมือนของไทย วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปนี้แล้ว ไปตรวจดูเองว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ราศีอะไรนะคะ ไปตรวจดูเอาเองข้างล่างคลิปอยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะอืมเป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะไฟจ๋าไฟได้แก่อะไรเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ เออ มา ถ้าคนที่มีความรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะอันนี้สำหรับรักสามเศร้าเราสามคนแอบคบแอบคุยแอบชอบเขารักที่เป็น third party นะจ๊ะประมาณนั้นถ้ารักดีๆถ้ารักแบบว่ากระหนุงกระหนิงรักกันปานจะเกินกินก็เลื่อนผ่านเลยไปนะจ๊ะ <laughs> เออเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ตรงเลยรักของหนูดิเออมันไม่ใช่ดวงของหนูเข้าใจไหมมันคือ general reading ค่ะดวงทั่วๆไปประมาณนั้นอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะเขาคิดอย่างไรกับคุณเขาคิดอย่างไรแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไรโอเค มา ได้แล้ว ไพ่หนึ่งใบเป็นพลังงานหลักของคุณหนึ่งใบนะคะเป็น main energy หลักของคุณแล้วก็ห้าใบในสถานการณ์ของคุณมีอะไรต้องเตือนอาจารย์จะบอกแต่ถ้ามีอะไรไม่เตือนก็จะไม่ได้แจ้งดูทั่วๆไปก่อนในด้านของตัวทั่วๆไปในสถานการณ์ของคุณแล้วก็คนที่คุณรักรู้สึกยังไงแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไรไพ่ใบแรก Queen of Cup ขี้น้อยใจอะไรเอ่ยคุณเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนที่สามารถควบคุมอารมณ์และตัวเองได้เป็นอย่างดีเป็นคนที่มีจิตใจนอบน้อมเป็นคนที่ชอบเยียวยาจิตใจผู้อื่นนะคะคุณเป็นคนที่สามารถดูแลคนอื่นได้ดีทีเดียวนะจ๊ะประมาณนั้นไพ่ใบนี้ลักษณะของไพ่ที่เป็นผู้หญิงโดยแท้ๆแต่มันแย่ตรงที่ว่าคุณชอบคิดมาก คิดมากคิดนู่นคิดนี่อ่อนไหวค่อนข้างจะขี้น้อยใจคิดมากคิดมายกับเรื่องต่างๆช่างเชอฝันจินตนาการ คุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ การางสังหรณ์ของคุณสามารถทำลายทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าได้มีอะไรมาตักมาเตือนคุณคุณก็จะรู้ประมาณนั้นเป็นหรือเปล่าไฟเมษสิงห์ธนู แต่การคิดเยอะ ในโลกใบนี้เราไม่สามารถคิดอะไรได้ทุกอย่างค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปคิดทุกเรื่อง คิดกับคนคนนั้นเขาพูดเราห้ามใครไม่ให้ ไม่ให้พูดถึงเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปแคร์คำพูดคนเยอะ มันจะทำให้คุณจิตตกละแล้วก็มันจะไม่ไม่มีความสุขเขาเรียกประมาณนั้นนะคะ โอเคไพ่ห้าใบของคุณอดีตที่ผ่านมาสิบถ้วยอ่าสิบเหรียญสิบเหรียญมีความพรั่งพร้อมเงินทองบริบูรณ์เยอะแยะเลย ค่อนข้างมั่งมั่งคั่งมั่นคงในฐานะหน้าที่การงานนะจ๊ะ การวางแผนสำหรับชีวิตมันค่อนข้างดี หรือคุณมีครอบครัวแล้วจ๊ะ มีครอบครัวแล้วหรือเปล่า หรือคนที่ไปข้องเกี่ยวมีครอบครัวแล้วจ๊ะ คิดมากอะไรเครียดนอนจิตตกนอนไม่หลับวิตกกังวลกับเรื่องเงินเงินทองทอง มันมีเยอะหรือใช้ไม่หมดหรือไง ประมาณนั้น King of Cup กับ The Devil Justice กำลังจะมาบอกว่า The Devil มาบอกว่า คุณเข้าไปข้องเกี่ยวกับใครบางคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือตัวคุณเองมีเจ้าของแล้ว ยังรักเขาอยู่ปักอกปักใจปักจิตอยู่ตรงนี้ แต่ว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมในเรื่องของความรักเท่าไหร่ อย่างเช่น คุณทักเข้าไปเขาอ่านแต่ไม่ตอบ อย่างเช่น คุณตามเขาแล้วเขาไม่สนใจคุณเลย ประมาณนั้นก็เป็นไปได้ คุณก็เลยคิดว่าการที่คุณนั่งเฉยๆอยู่แบบนี้ ไม่หือไม่อือไม่ take action อะไร น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด แต่ว่าคุณยังลืมเขาไม่ลง มันมีบางสิ่งบางอย่างในใจที่ไม่สามารถลืมลง เขายังมาเขายังมาเข้าฝันยังมาเป็นสัมภเวสียังมาทำให้คุณรู้สึกว่า คุณยังต้องทุกข์เพราะคนคนนี้นะนะ เออ คุณอาจจะคุยกับ คนธาตุอ่าคนราศีมังกร ราศีตุลราศีอ่ากัน พฤษภกันมังกรก็ได้นะ แล้วก็ อืมธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก ระวังเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักหรือเอกสารสัญญาใดๆ หรือคุณคุยกับพวกคนที่เป็นตำรวจทหารราชการหรือคุณเป็นเองก็ได้นะตำรวจราชทหารราชการสสอบตคนที่เป็นคนที่รักษากฎหมายอัยการก็เป็นไปได้ ช่วงนี้พยายามจะไปโฟกัสกับสิ่งอื่น โฟกัสกับครอบครัวเป็นหลัก โฟกัสกับชีวิต โฟกัสกับ ความมั่นคง กับฐานะการงาน ฐานะการเงิน มีการเฉลิมฉลองเดินทางไปไหนมาจ๊ะ เหมือนมีการเฉลิมฉลองไปงานแต่งงานไหมไปงานแต่งงานหรือคนของคุณหนีไปแต่งงานแล้ว หรือไปอยู่กับครอบครัวก็เป็นได้เช่นเดียวกันสามถ้วย ระวังในความสัมพันธ์ใด ๆ ก็ตาม ความรักของคุณมันค่อนข้างจะมีคนที่มันเป็น third party สามถ้วย ช่วงนี้ไปได้ไปได้ไปเฉลิมฉลอง ได้ไปลันลา ได้ไปดิ้งแดง hang out กับเพื่อนฝูง กับครอบครัวกับญาติพี่น้องก็เป็นไปได้นะจ๊ะไฟเมษสิงห์ธนู โอเค คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณสิบถ้วยเขามีเขามีครอบครัวแล้วล่ะคะมีลูกสองคนด้วย มีลูกสองคนมีลูกหนึ่งคน แต่ว่าคนมีครอบครัวแล้วแต่ทำตัวอิสระเหมือนอยู่บ้านอยู่อยู่ในบ้านมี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 เมียมีลูก แต่ออกนอกบ้านโสดจ้าโสดโสดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะเออความรักของคุณกับเขาเป็นความรักในที่ลับๆหรือเปล่า คุณมีเก้าเหรียญเขามีเก้าถ้วย ต่างคนต่างมีดี ต่างคนต่างมีความเก่ง ต่างคนต่างมีความมั่นอกมั่นใจ ต่างคนต่างมีฐานะหน้าที่การงานดี ต่างคนต่างมีช้อยเยอะ ในความรักของคุณกับเขาอาจจะเป็นความรักที่เป็นความลับกันอยู่สองคน หรือคนคนนี้ค่อนข้างมีความลับเยอะ เออ ปิดบังซ่อนเร้นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะของไม่ขาดประมาณนั้น สองเหรียญ เขาสับรางรถไฟดีๆนะ เขาอาจจะสับรางหรือเขาอาจจะอยากกลับมาหาคุณเนอะ ความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่บางคนได้เบรกกันไปแล้วนะคะ มันเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ละ มองแล้วมันคนไปคนละทิศคนละทางแล้วค่ะ ต่างคนต่าง convert แล้วหันหลังให้กับกันแล้ว บางคนอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเป็นระยะเวลานานๆและไม่มีสถานะ รักครั้งนี้ไม่มีสถานะ เขาไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตการเริ่มต้นใหม่ เขามีไอเดียใหม่ๆ จะเปิดร้าน จะทำงาน จะขยายกิจการประมาณนั้น คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ ระวังเรื่องของเงินทองค่ะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หรืออาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมเงิน หรือมาขอเงินเอาเด้อๆเลยก็เป็นได้ และคุณก็เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะ ให้ไหมล่ะ ให้สิ ให้ ชอบอยู่แล้ว บางทีคุณอาจจะช่วงนี้อาจจะอยากปลีกวิเวกอยู่ตัวคนเดียว อยู่ในหมู่เพื่อนฝูง ไม่พูดไม่คุยกับไม่ใคร ไม่พูดไม่คุยกับใคร พยายามจะนิ่งๆอยู่ในที่ของคุณ สถานการณ์ของคุณไปได้แบบเรื่อยๆ มาเรียงๆค่ะ แต่ยังแอบไปสืบไปส่องยังเฝ้ามองสังเกตการเขาอยู่เลย โอเค ขอดูเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ คุณ คุณมี Queen of Pentacle เขามี King of Pentacle ต่างคนต่างนิ่งเฉย ต่างคนต่างควบคุมอารมณ์และความรู้สึกอยู่ในที่ตั้งของตัวเองค่ะ ต่างคนต่างอยู่ ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย บางครั้งเขาเขาอยากมีคุณไว้นะ ในความรู้สึกของเขาอะบางครั้งเขาอยากมีคุณไว้ แต่ว่า อืม ความรู้สึกในขัดแย้งในใจ ตัวเขาเองยังขัดแย้งในใจยังสับสนเลย อยากมีไว้ อยากรักษาคุณไว้ แต่จะไม่ทำอะไรทั้งนั้น คิดถึงไหมคิดถึง ยังถือคุณไว้ในมือไหมยังคิดถึงยังถือ แต่เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆด้วย ในขณะที่เขาคิดถึงคุณเขาก็ไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้คิดถึงแล้วเขาก็ไม่ได้เฝ้ารอ อยู่ก็ได้ ไม่อยู่ก็ได้ เออ คุณล่ะ คิดยังไงกับเขา สิบดาบ สิ่งที่เขาฝังไว้ให้คุณคือความเจ็บ ความทุกข์ ความทรมาน คุณเลยต้องจบกับรักครั้งนี้ คุณไม่อยากเป็นรักที่เขาไม่เลือก คุณไม่อยากอยู่ในช้อย คุณไม่อยากหนึ่งอยากอยู่ในหนึ่งในตัวเลือกนั้น คุณรู้ว่าเขามีคนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นและคุณก็รู้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันไม่อาจเป็นไปได้ ในทางปกติแล้ว มันเป็นทางคู่ขนานแล้ว มันไม่สามารถจะกลับมาได้ เขาสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ สร้างความทุกข์ให้กับคุณ คุณเลย คุณเลยยอมจบกับสถานการณ์นี้ จบแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ถามว่ายังคิดถึงเขาไหมยังคิดถึงค่ะ ยังอะไรอาวรณ์ยังคิดถึง แต่ว่าคุณพยายามจะหักห้ามใจหักห้ามจิตตัวเอง ที่จะไม่ให้คิด ไม่ให้รักประมาณนั้น อืม อ่ะ ไปต่อ คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่คุยกัน คนที่นิ่งเฉยใส่กัน คนที่ห่างหายกันไปกับชีวิตเรา แต่ว่าถึงตัวเขาห่าง แต่ใจคุณยังไม่ได้ห่างไปไหนเลย มีโอกาสกลับมาพูดมาคุย มาปรับความเข้าใจ มาเคลียร์กันได้ไหมคะ มีโอกาสไหม มีโอกาสไหมเอ่ย มาพูดมาคุยมาเคลียร์กันได้ไหม เขาก็ถือคุณไว้ในมือ คุณก็ถือเขาไว้ในมือ คุณเองก็รู้ เขาก็รู้ว่าความรักแบบนี้มันยากลำบากที่จะกลับมา มันมีช้อยเยอะ มันมีตัวเลือก มีทางเลือกเข้ามาให้ ให้เขาคิดเยอะ เดอะสตาร์มาบอกว่า อืม มันมีคนคนหนึ่งที่มีครอบครัวแล้ว แล้วเขาไปโฟกัสกับครอบครัวเขา เขาไปเริ่มต้นใหม่กับครอบครัว ไปอยู่กับครอบครัว ไปสร้างครอบครัว ไปมุ่งมั่นกับครอบครัว เพราะฉะนั้นรักครั้งนี้มัน มันได้จะเป็นคู่ขนานค่ะ มันไม่สามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้แล้วล่ะ หรือคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างรักครอบครัวมากๆนะจ๊ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน คุณอาจจะคุยกับราศีกุม เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน เป็นแบบว่าไม่ control กัน เป็นแบบว่าต่างคนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเอง เป็นแบบว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตไปในทิศทางของตัวเอง ถึงมีความรักตรงตรงนี้ ต่างคนต่างมีเหตุผล ต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเองค่ะ อืม เขาคิดแบบนั้น คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ ไฟ เมษ สิงห์ ธนู เออ เมื่อกี้อาจารย์อ่านไฟผิดไหม ไฟได้แก่เมษ สิงห์ ธนูนะคะ อ่านผิดไหม เออ สมองไม่ค่อยดีละ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณยังรอคนเก่าด้วยความเจ็บปวด ยังฝัน ยังหวังลึกๆว่าจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ แต่ถ้ามันไม่มา ก็ไม่เป็นไร คุณก็จะไม่ทำอะไร คุณก็จะอยู่นิ่งๆ ในที่ของคุณ ปิดหูปิดตาปิดใจ พยายามตัดเขาออกไป แต่ยังหวังในใจลึกๆว่าวันหนึ่งคุณกับเขายังมีโอกาสจะโคจรมาพบกัน และอาจจะมาพูดมาคุยกันได้อย่างนั้นน่ะ เขาล่ะ ฝากบอกได้ เขาฝากบอกคุณห้าใบ เขาจะฝากบอกว่าอะไร ฝากบอกว่า เขายังอยากมีคุณนะในชีวิตที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าจะให้เขาทำอะไรไหมเขาไม่ทำหรอกเขานิ่งเฉยเขานิ่งเฉยเขาเป็นคนที่เขาบอกคุณเป็น The Empress ของเขานะเป็นตัวเลือกที่ดีทีเดียวเป็นตัวเลือกที่ดีเป็นเป็นความรู้สึกที่เขาไปต่อให้เขาเดินหน้าไปไกลแค่ไหนคุณยังเป็นที่หนึ่งในใจเขาค่ะคุณยังเป็นที่หนึ่งในใจเขาคุณยังเป็นคนที่เขายังเคยยังรักอยู่ยังคิดถึงอยู่ยังอะไรอาวรณ์อยู่ยังอยากมีคุณในชีวิตอยู่ แต่ถามว่าเขาจะทำอะไรไหมเขาจะมาง้อคุณไหมเขาจะมาทักคุณไหมไม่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 คนคนนี้เป็นคนที่มีความลับเยอะเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นคนที่ค่อนข้างควบคุมและ control คนอื่นและเป็นคนมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นตัวเขาเองมี choice เยอะค่ะมีรักเข้ามาให้เลือกเยอะแยะของไม่ขาดจ้ะ อ่ะ คุณฝากบอกเขาห้าใบค่ะฝากบอกว่า คุณไม่ไว้ใจเขาหรอกคุณคิดว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงหรือคุณเองที่มีชื่อเสียงคุณบอกคุณเข็ดแล้ว คุณเข็ดคุณยังเฝ้ามองเขาอยู่นะคุณว่าเขาเจ้าชู้คุณมีความรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้แล้วคุณเข็ดกับเขา คุณเคยมีความสุข ที่ได้มองที่ได้รักที่ได้ชอบแต่ความสุขนั้นกลับมาทิ่มแทงคุณเป็นสิบดาบนอนจมกองเลือดเลย เขาอาจจะไม่ตอบสนองความรู้สึกหรือความต้องการของคุณและคุณเองก็ไม่เคยไว้ใจเขาเลยคุณมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เขานอกจากคุณคนที่คุณเขานอกจากมีคนของเขามีคนมีคุณที่คุยด้วยแล้วเขาก็คุยกับคนอื่นมากมายเลยเพราะฉะนั้น คุณเจ็บกับสิ่งนี้ คุณก็เลยยอมจบดีกว่าที่จะเจ็บไปเรื่อยๆค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะขอไพ่แนะนำห้าใบตัดให้จบค่ะจะมีการส่งข่าวสารใดๆก็ตามอยากรู้ข่าวสารหรือพยายามบล็อกบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกอะไรไปละ อ่า ไปทำบุญเยอะๆไปทำบุญเยอะๆไปถือศีลกินเจไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาละจ๊ะ เมษสิงห์ธนูใครไปขอพรมา ขอให้อยู่หรือขอให้ไปหรือขอให้ทำใจให้เข้มแข็งจ้ะ บางทีน่ะในใจของคุณน่ะใจคุณแบ่งเป็นสองส่วนหนึ่งคุณเฝ้ารอหวังว่าลึกๆในใจวันหนึ่งคงมีโอกาสมาโคจรพบกันสองคุณพยายามตัดใจจากความสัมพันธ์นี้ให้ได้เพราะคุณเจ็บกับความสัมพันธ์นี้คุณไม่รู้ว่าการมีความสัมพันธ์นี้มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าทำให้ใจคุณต้องเจ็บถ้าทำให้คุณต้องเครียดต้องกังวลใจทำให้คุณต้องทุกข์ใจเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่แนะนำว่า อะไรที่มันจบไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตซะค่ะบางสิ่งที่มันจบไปแล้วมันไม่สามารถกลับคืนมาได้แล้วก็เดินหน้าต่อไปเพื่อเริ่มต้นวันใหม่เพื่อเพื่อเพื่อคิดว่า ความรักนี้ต่อให้มีมันก็ทำให้คุณทุกข์อยู่ดีมันก็คงดีแล้วที่คุณได้หมดทุกข์จากตรงนั้นถึงมันจะหลงเหลือร่องรอยความเจ็บปวดเหลือร่องรอยความคิดถึงเหลือร่องรอยแห่งความทุกข์อยู่แต่วันหนึ่งคุณจะเข้มแข็งและตัดใจจากความสัมพันธ์นี้ได้ แต่คุณต้องเข้มแข็งและช่วยคุณตัวช่วยตัวเองค่ะ โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมค่ะ บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคนเราทุกคน เราต้องยืนอยู่ด้วยความเป็นจริง เราไม่ได้ยืนอยู่ด้วยความเพ้อฝัน เราไม่ได้ยืนอยู่ด้วย ด้วยความทุกข์ที่เราต้องทุกข์ เพราะฉะนั้นชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะมีชีวิตที่ดีได้ หรือไม่เจ็บช้ำได้ นั่นอยู่ที่ตัวคุณเอง สวัสดีค่ะ